เออน้อยไหมพี่
ไอ้หน้าที่ว่าให้กดตกลงก่อนจะเข้าห้องกับเรา
ใช่ครับ
พี่แต่เราจะเราจะได้กินตีน้อยไหม
ถามโควิดก่อนตอนเนี้ย
เออกินโควิดก่อนแล้วกันนนท์
เฮ้ยแต่ถ้าโควิดหมดพี่ก็อาจจะ พาทัวร์ ครบหนึ่ง
เดินทะลุประตู
หนึ่งหมื่นคนก็อะไรไง
เอ้ยนี่ไง
พาเลี้ยงตี
เลี้ยงเลย
เลี้ยงตีน้อย
นิพา ฉันเก็บของแล้วเธอจะมาแย่งของฉันทำไมเนี่ยเอ้ยก็สวดซะเลย เฮ้ยผมผมผมอ้าวไม่ใช่นี่หว่า
มาแล้วใครวะ
โอ้ยไก่แท้
เจน ไอ้เบล
โอ้เบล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 ครับเบลเบล
เจนอีกแล้ว เฮ้ยแอนิเมชั่นบั๊กเออเฮ้อมึงถืออะไรเนี่ย มัดเชือกรองเท้าก่อน ซ่อมเครื่องกรองน้ำ
ลงซะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ตอนนี้เราต้องแบบประหยัดกินประหยัดใช้กันนะเพราะว่า ลุงตู่เพิ่งให้คนละครึ่งมาครับ <laughs> ลุงตู่เพิ่งให้คนละครึ่งมา
อยู่กับพี่
ได้ปะล่ะ
ให้กินกันวันละพันให้กินกันเดือนละพันโอ้โหเชี่ย ปักไปหนึ่งนะปักไปหนึ่งนะปักไปหนึ่งแต่ยังไม่ได้สวดนะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เดี๋ยวเปิดของให้พี่ ใครจะปูปักล่างได้นะริมฝั่งขวาเลย
เอ๊ะมีบั๊กบั๊กอันนี้ด้วยเหรอวะแบบเบลแบบพี่ตีแล้วเบลเดินเลยเฉยเลยอะ
มีมีครับพี่
กำลังเอาตะปู
เนี่ยตีได้เฉยเลยอะ คือสามารถเอาคลิปพี่ไลฟ์อันนี้ได้เลยนะเนี่ย
คือยังไงอะพี่ เหมือน มันตีทะลุเหรอหรือไง
เออประมาณว่าเราตีให้มันมึนไปแล้วใช่ไหมทั้งทางมันไม่มี perk ก็คือเราตีแล้วอย่างที่เขาบอกกันว่าพอตีปุ๊บผียังตีได้อยู่อะ
อ๋ออันนี้คือผีตีซ้ำเหรอครับพี่
แต่ก็มีคน ก็คือแทนว่าจะมึนก็คือมึนผีตีไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างที่มันเคยเป็นมาก่อนอะว่าตีแล้ว
อ๋อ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 
จังหวะจะตีเราก็จริงใช่ไหมมันก็ยังตีไม่ได้เพราะว่าเราตีมันก่อนไง
ใช่
แต่นี่คือเราตีมันก่อนก็ก่อน อุ้ยสะอึก คือตีตีแล้วแล้วก็เราเห็นจังหวะแบบว่ามันมี delay คือผีตีได้อยู่ อ่ะมันอาจจะไม่ชัดเจน
อืม
แต่ที่ชัดเจนคือ
กดพร้อมกันเลยเหรอพี่
ก็คือพี่ตีตีปุ๊บมันจะ stun สองวิใช่ปะ stun สองวิ
ครับ ใช่
ช่วงหนึ่งถึงสองวินั้นอ่ะคือผียังตีพี่ได้อยู่
อ๋อ
เออแต่คือมันเห็นชัดสุดตรงที่ว่าผีเดินด้วย เดินไหลมาข้างหน้านิดนึง
อืม
ประมาณก้าวหนึ่ง
นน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 
เก้าเก้า
เก้าเก้าใกล้เคียงแล้วเอาอีกหน่อยโอเค
เฮ้ย เก้า ไวจัดใช่ปะเนี่ย
เก้าเก้าหนึ่งครับ
ใช่
อุ้ยไวจัด
สวดโอ้โหเร็วสิครับพี่เจนสองคนน่ะไม่เร็วได้ไงอะ
เอาเปิดอะไรมาเนี่ย
เปิร์กไอตาเหี่ยวด้วยของนนท์เลย
ผมเอา
อ๋อ
สมาธิกระตายเหรอ
ตีสามเลยเหรอ แจมแมว
แน่นอนสาม perk เลยพี่
ติดติดทุกรอบเลยอะผมอะ
เออขนลุกแล้ว
<laughs> คุณดูแล้ว เก้าเก้าเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เกือบแล้วชิบหายกำลังพิมพ์เทคเลยเฮียเมื่อกี้ติดเทคเฉยเลย
มานี่นะมียันด้วย
โอเคครับพี่
นี่ม่วง
ตกใจเลยเมื่อกี้
stamina มึงเพิ่มเร็วๆเหมือนตอนที่มึงลดได้ป่าวะ
เพิ่มเร็วไอ้เหี้ยงั้นไม่ต้องเพิ่มหรอกไอ้สัส
แต่เฟสแต่เฟสสองเอ่อ เบลจะเดินเร็วขึ้น เฟสสองคือช่วงไหนวะลืม
ทำไมแบบเกมมันดูดีเลยอะพี่ ปิงอะ
นั่นดิผมว่าผมเปิดประตูปุ๊บมันเปิดไม่ได้มันมันไม่มีแอนิเมชันเปิดอะ
ใช่ปิงปิงเราเก้าสิบหนึ่งร้อยเลยนี่ พี่ปิงแค่สี่สี่สี่สิบเอง
โอ้โห
ไอคน เลขสามอ่ะสามเยอรมันปิงปิงแปดสิบ
ปิงพี่โอ้โหปิง ปิงสี่ร้อยพี่ผีอ่ะ
เอ้ย
ผมปิง ปิงขึ้นล้านเลยตอนเนี้ย
สงสารว่า
ก็บอกแล้วพี่ปิงจีนบอกแล้ว
ผีปิง
ตีตีพี่ก็ไม่แปลกหรอกปิงแล้วนั้นเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออก็ว่ามันเดินดีเลยแปลก
แม่ง ผ่านช้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหเปิดประตูซะ
สงสารผีเลยว่ะไอ้เหี้ย
ๆสู้ๆนะน้องเบล ช่วยฟังดีกว่า
โอ้ย
มึงจะเคยตีกูเยอะเหอะ
อันแน
เอาเอาดิ่
มาดิแดก
ชั้นล่างได้ปะ
อยู่อยู่กูอยู่กู อยู่กูอยู่กูนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงมาแทงได้พี่มันแทงได้มันแทงได้เมื่อกี้เห็นแล้วแต่ผมยืนไกลไงเลยแทงไม่ได้
ใช่ใช่พี่ก็จังหวะไกลอยู่
อันแน่ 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 อุ้ยเฮียโดน เฮีย
เสียงอยู่ไหน
อยู่อยู่อยู่ชั้นล่างครับโถกลางเลย
โอเคเก้าเก้าแล้วสองตัว
เก้าเก้าสองตัวเนาะ
ใช่ตรงบันไดตรงบันไดเสร็จแล้ว
อุ้ยอุ้ยมานาหมดมานาหมดใครก็ได้เฮลมี
มามาพี่อยู่ตรงนี้
อุ้ยอุ้ย
เอ้าทำไมปลาไม่โดนวะ
ขอบคุณครับ ปลาปลาไม่โดนพี่ปลาไม่โดนปิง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 
มาแล้วมาแล้ว เอาน้ำไปเอาน้ำเอาน้ำ
thank you thank you thank you หลายอุ้ยเอาตายไอ้เอ้า โอ้โหไอ้เหี้ยผี
เอ้าเฮ้ยตายแล้วไม่มีไม่ไม่มีแอนิเมชันด้วย
ใช่ใช่ใช่บักอันนี้บักอันนี้บัก ผีคือไอสัตว์เอ้ยเอาปิงมาสู้กูอะได้ได้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
มาดิมาดิมาดิ
ก็ อันนี้อยู่นะมันมันมีบั๊กอยู่ก็คือพี่ก็ตีแล้วมันก็แบบ คือ ยังไงอะไม่ได้จับคอคนเลยอะบางครั้งอะ เห็นเป็นกระเป๋าลอยอย่างเดียว
เมื่อกี้ผม ผมเดินเดินไกลนะเฮียเมื่อกี้เดินไกลเรือมันมันเลยไม่โดนเมื่อกี้มันตีอยู่นะมันปิงพี่
พี่มียัน
พี่ว่ามันตีได้ ไอ้เหี้ยผีโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกูแน่เดี๋ยวก่อน ขอดูอีกคนนึงอ๋อ
เออ
เก้าเก้าสองใช่ไหมพี่จะได้บอก
ใช่ใช่ตรง บันไดอ่ะ
ตีไหนสัตว์เก่าเหรอไอ้เหี้ย
โอเคพี่สวด ชุบอยู่
โอเคฮะ
เจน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 
ห้องโถงอ่ะที่ตัวใหม่อ่ะ ตัวนั้นห้องโถง เนี่ยตัวใกล้เราอ่ะ
อะไรครับยาเหรอหรืออะไร
เอ้ยไหน
ไม่ไอ
ขาวขาว
ตัวสวด
อ๋อ
จะพามาห้องโถงนะใครจุกอยู่ ตัวไหนก็ได้ใกล้
เจอแล้วพี่ โอ้ยตัวหนึ่งโคตรไกลอ่ะพี่ ตัวบันไดอ่ะ
เฮ้ยมันเอาผมไม่ได้
ๆอยู่รีบไปไป standby แล้ว ปักแล้ว
มาดิไอ้น้องมึงเจอกูแน่ไอ้ผีปิง
อืมปีปีเหรอไอ้สัตว์ปีปีเหรอ
ไอ้ผีปิงไอ้สัตว์เจอกูแน่อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยตายพอดีโคตรเหี้ยเลยซิทคอมจัด
ป่าไม่โดนเลยนะเอ้า จังหวะพอดีเลยนนท์
ไอ้นนท์เอ้ยโชคร้ายนะมึงเนี่ย
โอ้อะไรวะทำไมผมตายอ่ะ
จังหวะซิทคอมเกินนะมึงอ่ะไม่จูแบบวนๆเจ็ดสิบสองไปก่อนเลย
จังหวะอะไรนะ
เจ็ดสิบสองไปก่อนเมื่อกี้จังหวะซิทคอมพอดี สวดปุ๊บแล้วมึงแล้วมันตีพอดีแล้วมึงก็ตายพอดี
คืออะไรวะ อ๋อ
เออ
มึงเอากูไหมล่ะมึงจะเอากูไหมล่ะ ไอ้สัตว์
ชุบนนท์ก่อน
ผีหนีผีหนีเอ้ยผีหนีเฮ้ย
ชุบตัวนี้
ไม่เป็นไรผีมันนี่ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชาวหนีมาแมนชาวหนีมา
เมื่อกี้ผม
ลองหนีแบบพี่ดิ
มึงจะเอาไงวะเฮ้ย
หนีจนฆ่าได้สามอ่ะ
มึงจะเอายังไงวะเฮ้ยมึงอุ้ยเหี้ย
จังหวะ อยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
โยอยู่นี่ครับเดี๋ยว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 
อยู่ไกลเลย จะบอกว่ายันไอ้ยไม่ใช่ยันสายสิญจน์นะแรงกว่าลูกประคำนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะตาย
ไหน
สายสิญจน์แรงกว่าลูกประคำนะ
ใช่ครับใช่ใช่ แรงกว่าแบบคูณสองเลย
เหรอกูจะคุยอะไรเมื่อกี้กูเมื่อกี้กูพลาดได้เฉยแหละ
เออเออเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เมื่อกี้กูพลาดได้เฉยแหละ เอาขาวขาว
ขาวเราขาวไปดิ แม่งไอ้ผีปิงเดี๋ยวเจอกูแน่
อ่า
เกมสุดท้ายพอดีว่ะเดี๋ยวสอนได้เอาลงนะผีปิงเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
พี่รอมันขึ้นมาที่ผมทำไหนสินเนี่ย ตรงบันไดอะ
มีมีน้ำนะมีน้ำ
โถงโถงล่างบันได
พี่อยู่นี่พี่แอบมันอยู่
เอ้า
อ้าวศพ
เอ้า
มาดิไอ้ผีเวน
ยูริตีตายเลย
ไอ้ผีปิง
แตกไปดีซาดอีปิ้งอ่ะ
เออ ดูดกูหนำใจไม่ได้ไอ้สัตว์เลือดกูอาบเลยเนี่ย
เป็นไงล่ะเด็กที่อ่ะ
แม่ ผีปิงจะมาสู้ ตี้โหดๆอย่างเราก็ไม่ได้ Now.